คือน้ำใสมากเลยครับผม ยอมรับว่าน้ำใสมากเลยจะกี่ปีกี่ปีก็ ผ่านมา สี่ปีห้าปี น้ำก็ยังใสอยู่เหมือนเดิมนะครับปลาก็มีเยอะอยู่ครับแต่น้ำใสมากเลย น่าอาบครับน่าเอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้ ไว้อาบไว้ หุงต้มอะไรก็ได้ครับผมน้ำก็เป็นน้ำสะอาดอยู่ครับน่าจะเกี่ยวกับดินครับ เป็นดินคล้ายๆกับเป็นดินเหนียวครับ แล้วก็ไม่ค่อยพังด้วยครับ เป็นสระที่แบบดินเหนียวมันจะไม่ค่อยพังครับ ถ้าดินเหนียวมันจะใสครับผม ดูครับด้านข้างเขาจะไม่ให้น้ำเข้าไปได้เลยครับสูงนะครับนี่ ครับเขตทางนี้จะแล้งครับ ทางนี้จะแล้งมากทางนี้จะไม่มีฝนเหมือนทางสุรินทร์ครับ ปลาเยอะครับ ขนาดปลาเยอะยังน้ำใสเลยครับน้ำ ออกเป็นสีน้ำฟ้าเหมือนน้ำทะเลครับ เป็นดินโป่งครับดูครับโอ้ น่าจะเกี่ยวกับดินครับ น้ำใส ก็น่าอาบด้วยครับ ถ้าเป็นผมนะครับผมมีแบบนี้เนี่ยผม เอา มาสร้างแล้วครับผมมาถมดินแล้วก็สร้างอยู่ตรงนี้แล้วครับผม สร้างอยู่แล้วครับตอนนี้เรียกว่าอยู่ใกล้บ้านก็เลยเขาไม่ได้มาอยู่ครับเจ้าของบ้านดูครับใส แล้วก็น่าจะลึกมากเลยครับนี่ ใส คือบึ้บเลย ใสมากเลย โอ้จริงเหนียว โอ้โทรศัพท์ตกครับ โอ้ใสมากครับ เหมือนน้ำทะเลเลยครับผม สุดยอดเลยครับน่าจะเป็นกับดินครับ ดิน ดินทำให้น้ำใสครับผม แล้วก็ดูน่าจะลึกมากเลยครับเนี่ยขุดสันเลย ครับก็ให้ชมกันครับผม ลึกมากก็ดูท่าแล้ว ขนาดน้ำฝนตกมาใส่ น้ำไหลมาใส่ยังใสครับผมสุดยอดเลย คือไม่ได้ไม่ได้เติมแต่งไม่ได้ใส่สารอะไรเลยคือธรรมชาติจริงๆครับ น่าจะมีผลน่าจะเกี่ยวกับดินนะครับ